สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะมานำเสนอความฝันที่เกี่ยวกับของประดับใกล้ตัว ซึ่งก็คือสร้อย ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ เมื่อท่านได้เห็นหรือได้รับจากคนเอามาให้ นับเป็นฝันที่เป็นลางดีต่อตัวผู้ฝันเป็นอย่างยิ่ง ท่านมีโอกาสได้รับโชคลาภของขวัญของฝากที่ถูกใจจากคนที่เป็นเพศตรงข้าม คนโสดมีโอกาสที่จะพบเนื้อคู่ที่ถูกใจศีลเสมอกัน คนที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์จะได้บุตร การแก้ฝันเสริมโชคเสริมดวง การฝันเห็นสร้อยนับว่าเป็นลางดีมีโชคลาภ ดังนั้นท่านควรหาโอกาสไปร่วมบุญ ถวายแสงสว่างที่วัดวาอาราม จะไปหล่อเทียนพรรษาหรือเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่เทพเทวดาที่ปกปักรักษาศาสนสถานนั้นๆ ให้ท่านประทานโชคดี ดุจดังแสงสว่างที่ท่านได้ถวาย หรือหาโอกาสไปร่วมทำทาน ซื้อผ้าขาวห่อศพ ซื้อโลงศพ ตามมูลนิธิต่างๆ ที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ศพไร้ญาติ เป็นทานบารมีเสริมดวงชะตาท่าน เลขมงคล เลขนำโชค ที่ถอดรหัสได้จากการฝันเห็นสร้อย ก็คือเลข 0 เลข 2 ซึ่งเป็นลักษณะของสร้อย เลข 8 และเลข 9 เป็นลักษณะของการมีโชคลาภความก้าวหน้าที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สรุปตัวเลขนำโชคที่ฝันเห็นสร้อยก็คือเลข 0 เลข 2 เลข 8 เลข 9 สุดแล้วแต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใด การทำนายฝันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอ การทำนายฝันในสิ่งอื่นๆ ตลอดจนถึงการนำเสนอการสวดท่องพระคาถา ที่ท่านอาจสามารถเลือกใช้ในการท่องสวดเจริญสติและปัญญา ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เกิดความรุ่งเรือง รวมถึงการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ